สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงหลักสิบหน่วยบนระยะยาวนะครับซึ่งเดินต่อเนื่องมาจากงวดที่แล้วนะครับ ก็เดินมาก็เกือบร้อยงวดแล้วนะ นะครับ ซึ่งเป็น เป็นสูตรเด่นแบบห้าตัวนะ สูตรสามตัวสี่ตัวผมได้ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สูตรห้าตัวสูตรชุดนี้เป็นสูตรที่ผมเคยลงไปแล้วเมื่อวาน อ่าพอดี บวก ผลบวกผลบวกผิดไปตัวหนึ่งก็เลยมาแก้ไขให้นะครับ สำหรับคนที่ชมไปแล้วนะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะ ผลบวกผลบวกผิดไปสูตรหนึ่ง นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ชมก็จะได้ชมทีเดียวเลยนะ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่าเรามาดูกันเลยนะครับมาเริ่มกันใหม่ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้ว สิบหน่วยบน สูตรที่หนึ่งเดินมา เก้าสิบเอ็ดงวดนะครับงวดที่แล้วก็ได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม นะครับได้สามเป็นหลักสิบหน่วยนะครับ สูตรที่สองก็ได้หกนะครับเป็นหลักสิบหน่วยนะครับผลออกมาที่ห้าหกสามนะครับ คู่ชนกันก็คือเก้าศูนย์นะครับชนสองสูตรแต่เก้าศูนย์ไม่เดิน ตัวที่ไม่ชนกันนะครับเจ็ดหนึ่งสามกับหกแปดสองก็จับคู่กันได้ก็คือสามหกจุดโต๊ดนะครับ ก็คือถูกต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ส่วน นี่นะ วิธีการทำนะผมจะทวนให้นิดหนึ่งนะ วิธีการทำก็คือใช้หลักสิบสามครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสามครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวสองครั้ง หลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยผมได้ ผลบวกอยู่ข้างบนนะ หกบวกหกได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกกับหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดกับเก้าได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะ ผลลัพธ์ได้สี่ ตัวแรกบวกสองนะครับ สี่บวกสองได้หก จากนั้นบวกหนึ่งได้เจ็ด บวกหนึ่งได้แปด แล้วบวกสองตัวหลังได้ศูนย์นะครับ ได้สี่หกเจ็ดแปดศูนย์นะผลออกสี่แปดหนึ่งได้แปดหลักสิบนะครับ อ่างวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็คือได้มา อ่าสามอ่า หกแปดเก้าศูนย์สองนะครับ ก็คือได้หกหลักสิบนะครับก็เดินต่อ สูตรที่สองสูตรนี้นะครับ ส่วนใหญ่ตัวเลขจะเดินที่หลักสิบนะครับ สังเกตดูนะครับ เป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขหลักสิบนะครับ สูตรที่สอง ส่วนสูตรที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขส่วนใหญ่จะเป็นตัวเลขหลักหน่วยนะครับเดินมาเก้าสิบกว่างวดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักหน่วยนะครับ นะครับ ดูนะ นี่วันที่ผ่านมาครับได้สาม ก็เป็นหลักหน่วย สูตรที่หนึ่งจะตัวเลขส่วนใหญ่จะมาที่หลักหน่วยสูตรที่สองส่วนใหญ่จะมาที่หลักสิบเพราะงั้น สองชุดนี้ ปกติเขาก็เดินเด่นสิบหน่วยอยู่แล้ว นะครับผมก็เลยมาจับคู่กัน อีกส่วนหนึ่งชอบหน่วยอีกส่วนหนึ่งชอบสิบก็พอดีเลยเพราะเขาก็คือสิบหน่วยมาตั้งแต่เนิ่นอยู่แล้วนะครับเกือบร้อยงวด ก็มีโอกาสความเป็นไปได้เพราะงวดที่ผ่านมา ทั้งสิบทั้งหน่วยที่ว่าเลขไม่ชนกันก็คือหาได้หกสามนะครับก็คือผลออกห้าหกสาม ครับ ได้สามได้หกนะครับ วิธีการทำของสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่าก็คือใช้หลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสองครั้ง หลักร้อยท้ายหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้ง หลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายที่สองสองครั้งบวกเก้าเก้าคงที่นะครับเจ็ดกับสองได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับศูนย์ได้สาม สามกับเก้าได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับสามได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับแปดได้เก้า เก้าบวกเก้าได้แปดนะครับได้แปด ตัวแรกบวกสองนะครับบวกเหมือนกัน กับสูตรที่สองนะ แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่นะครับแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ ผลออกสี่แปดหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่งหลักสิบหลักหน่วยนะครับถัดมาหลักเก้าหลักสิบนะครับหนึ่งหลักสิบ นะครับ เมื่อที่ผ่านมานี้เลยนะเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามก็ได้สามหลักหน่วย อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูวันที่จะถึงกันเลย อ่านี่ครับถ้าไม่ชนกันนะครับจับคู่แบบนี้เลยนะครับ อ่ะดูนะครับ ที่ผมลงไปให้ นะครับ ก็คือว่า สูตรที่หนึ่งนี่คือสูตรที่สองนะครับก็ถูกต้องสูตรที่หนึ่งผม บวกตัวเลขตัวนี้พลาดนะครับ นี่ก็มาแจ้งกันให้ทราบเลยว่ามันพลาดเพราะอะไร ถามเด็กป หนึ่งก็บวกได้นะครับจะบอกว่าเก้าบวกเก้าได้เท่าไหร่ได้สิบแปดนะครับผมได้ได้ศูนย์ครับ อ่าก็สีเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะครับถ้าบวกครั้งเดียวไม่เป็นไรครับบวกหลายๆครั้งหลายๆสูตรแตกต่างกันออกไปแล้วก็ซ้อนๆกันเนี่ยมันก็มีข้อผิดพลาดบ้างนะครับต้องขออภัยไปด้วย แต่ก็คือต้องมาแจ้งให้ทราบกันว่ามันพลาดเพราะเหตุผลใดนะครับพลาดเพราะอะไรตัวไหนที่พลาดก็คือตัวนี้นะครับ ผลต่างมันเป็นเลขเก้านะครับ ที่ลงไปมันเป็นเลขหนึ่งครับผลลัพธ์ อ่าทีนี้ก็พอมาตรงนี้จะเป็นเลขแปดนะครับมันผลต่างเป็นเลขเก้านะครับ เดี๋ยวผมลบก่อน อันนี้ก็คือลบจากศูนย์ออกไปก่อนนะ ศูนย์ลบออกไป ตัวนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่เลขแปดนะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้แปดนะ อ่าเรามาบวกใหม่กันเลยนะ เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้ากับสามได้สอง สองกับแปดได้ศูนย์ บวกเก้าครั้งที่ก็คือได้เก้านะครับอย่างที่บอกไปอีกสักรอบก็ได้ เจ็ดกับหกได้สาม สามหกได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับห้าได้สอง สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับสามได้สอง สองกับแปดได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้านะครับ ก็คือได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้านะ อ่าได้เก้าหนึ่งสองสามห้านะครับ อ่าตัวเลขที่ชนกันนะครับก็คือ จะเป็นเลขสามห้าเก้านะครับ สามห้าเก้า โอเคนะครับส่วนตัวเลขที่ไม่ชนกันก็มี หนึ่งกับสอง สูตรที่หนึ่งนะหนึ่งกับสอง ส่วนสูตรที่สองก็คือหกกับเจ็ด เดี๋ยวผมลงสูตรที่หนึ่งก่อนนะ เก้าหนึ่งสองสามห้านะ เลขชุดนี้ถ้าเกิดว่าสองสูตรเนี้ยเดินต่อนะครับก็ ก็ประมาณอย่างที่บอกไปเหมือนวันที่แล้วเนี่ยครับ ถ้าตัวชนไม่มาก็ให้จับคู่ตัวไม่ชนไว้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะ ถ้าไม่ชนกันนะสองตัวบนก็จะเป็นหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ด จากนั้นก็สองหกสองเจ็ด ลองไปจับคู่กับชุดสิบหน่วยบนแบบสี่ตัวที่ผมลงให้ไปแล้วก็แบบสามตัวก็ได้ครับ เพื่อจะได้ตัวเด่น น้อยชุดลงมานะครับ เนี่ยนะก็คือตามนี้เลย ก็โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับใครที่ ต้องการดูคลิปย้อนหลังก็กดติดตามนะครับจะเลือกชมคลิปได้ง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ